ตลาดซื้อขายนักเตะวันนี้ถือว่าคึกคักเลยทีเดียวนะครับรวมถึงประเด็นดราม่าต่างๆของทางตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์แล้วก็อนุสรณ์ใจเพชรครับกองหลังดีกรีทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่ไม่ได้รับค่าเหนื่อยมา สาม เดือนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันเลยในคลิปนี้นะครับหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ โดยข่าวดราม่าแรกนะครับเป็นเรื่องราวของตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ครับผู้รักษาประตูมือกาวทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup สองพันยี่สิบ อยู่ในขณะนี้นะครับล่าสุดก็ได้ออกมาตอบโต้สื่อดังนะครับที่ ให้ข่าวและก็ตีข่าวว่าเขาได้ย้ายทีมแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็ได้ค่าเหนื่อยเฉียดล้านซึ่งตองกวินก็ได้โพสต์ข้อความใน Facebook ส่วนตัวนะครับว่าขอบคุณมากที่ติดตามผมข้อมูลตามในข่าวนี้ตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยนะครับสิ่งที่ตองกวินยืนยันแน่นอนนั่นก็คือว่าเขาต้องการที่จะย้ายทีมออกจากสโมสร โอ เอช ลูเวนนะครับเพื่อเพิ่มโอกาสในการลงเล่นให้กับตัวเองแต่ตอนนี้นะครับตองกวินก็พยายามมีสมาธิเต็มที่กับการแข่งขันให้กับทีมชาติไทยก่อนนะครับส่วนการย้ายทีมยังไม่มีทีมไหนตกลงกับตัวเขาทั้งสิ้นนะครับและตัวเขาเองพร้อมจะรับทุกข้อเสนอที่เข้ามานะครับซึ่งตอนนี้นะครับทีมที่มีโอกาสลุ้นได้ตัวกวินมากที่สุดหากเราจะวิเคราะห์กันก็น่าจะมีเพียงการท่าเรือ เอฟ ซี ทีมเดียวเท่านั้นนะครับโดย บี จี ปทุมยูไนเต็ดแม้ว่าจะต้องเสียฉัตรชัยบุตรพรหมเนื่องจากว่ามีการบาดเจ็บในเกมที่พบกับทาง เวียดนามจนเอ็นไขว้หน้าขาซ้ายขาดนะครับและต้องเข้ารับการผ่าตัดและต้องพักยาวถึงแปดเดือนแต่ว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้ปิดงบเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะก่อนหน้านี้ก็ได้ประสิทธิ์พดุงโชคครับผู้รักษาประตูจอมเก๋าเข้ามาร่วมทีมเรียบร้อยแล้วล่าสุดก็เพิ่งเปิดตัวฟาฮัดบิลังโหลดครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งดีกรีทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีมาจากเชียงใหม่ เอฟ ซี อีกด้วยนะครับน่าจะเป็นการปิดประตูเพื่อดึงผู้เล่นรายใหม่เข้ามาเรียบร้อยแล้วขณะที่ทีมอื่นๆอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทรูแบ็งค็อกยูไนเต็ดรวมไปถึงเมืองทองยูไนเต็ดเองก็พื้นที่เต็มแล้วนะครับเพราะว่ามีมือกาวอย่างศิวรักษ์เทศสูงเนินไมเคิลฟาวเคสการ์ดขณะที่เมืองทองก็มีทั้งสมพรยศแล้วก็พีรพงษ์เรือนนินที่ทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องอยู่ในขณะนี้หากการท่าเรือ เอฟ ซี ต้องการตองกวินมาเฝ้าเสาจริงๆนะครับก็ต้องปล่อยนักเตะอย่างรัตนัยส่องแสงจันทร์ผู้รักษาประตูที่มีการบาดเจ็บบ่อยครั้งนะครับแล้วก็ต้องปล่อยวัชระบัวทองผู้รักษาประตูอีกหนึ่งคนออกไปเช่นเดียวกันนะครับหากไม่สามารถปล่อยผู้รักษาประตูเหล่านี้ออกไปได้นะครับโอกาสที่ตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์จะย้ายมาร่วมถิ่นแพสเตเดียมก็มียากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับต้องบอกว่าโอกาสที่จะเห็นตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์มาโลดแล่นแล้วก็เฝ้าเสาในศึกรีโวไทยลีกในเลขสองค่อนข้างที่จะยากเหลือเกินนะครับแต่ว่า ย้ำอีกทีครับฟุตบอลไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับก็มาลุ้นกันนะครับตลาดซื้อขายนักเตะก็จะปิดในช่วงต้นเดือนมกราคมนี้นะครับโดยศึกบอลลีโวไทยลีกก็จะกลับมาแข่งขันวันที่แปดและเก้ามกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับก็ยังพอมีเวลาในการย้ายทีมอยู่นะครับสำหรับตองกวินทร์ ธรรมสัจจานันท์ ส่วนเรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องดราม่าของกองหลังอย่างอนุสรณ์ใจเพชรนะครับที่โพสต์ข้อความว่าไม่ได้เงินเดือนนะครับจากสโมสรต้นสังกัดเก่าถึงสามเดือนนะครับก่อนหน้านี้ครับ อนุสรณ์ใจเพชรก็เล่นให้กับทีมดังทีมหนึ่งในศึกบอล เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ แชมเปี้ยนชิพหรือว่าไทยลีกสองนะครับเป็นทีมในแถบภาคอีสานซึ่งตัวเขาเองครับไม่ได้เงินเดือนมาสามเดือนแต่ว่าเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆก็ทยอยได้เงินแล้วนะครับเมื่อเจ้าตัวไปคุยไปเจรจากับเจ้าของทีมก็ไม่รับคำตอบแต่อย่างใดนะครับเขาก็มีภาระที่ต้องใช้นะครับตรงนี้ก็ต้องฝากถึงสโมสรเลยนะครับว่าอย่าทำร้ายเด็กแบบนี้เลยนะครับมีเงินมากจะน้อยหรือยังไงก็ให้นักเตะได้นำเงินเหล่านี้ไปจุนเจือครอบครัวและก็ตัวเขาเองไม่ใช่ปล่อยให้ เขาต้องเคว้งคว้างและไม่ได้เงินเดือนแบบนี้มาถึงสามเดือนแล้วแบบนี้ใช้ไม่ได้เลยนะครับซึ่งตอนนี้อนุสรณ์ก็โดนทางโปลิศเทโร เอฟ ซี ต้นสังกัดจริงดึงกลับมาช่วยทีมเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าจะมีการฟ้องร้องกันขึ้นหรือเปล่านะครับซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวหลุดออกมานะครับว่าสโมสรแห่งนี้เนี่ยไม่สามารถเอาเงินไปจ่ายให้กับ แบรนด์เสื้อแบรนด์หนึ่งนะครับจนทำให้ไม่สามารถผลิตเสื้อแข่งขันออกมา รองรับแฟนบอลที่ต้องการอีกด้วยนะครับข่าวนี้ต้องบอกว่าต้องตามกันยาวๆนะ ส่วนเรื่องต่อมานะครับเป็นเรื่องของการโยกย้ายซื้อขายตัวผู้เล่นที่ต้องบอกว่าคึกคักเหลือเกินนะครับล่าสุดเมืองทองยูไนเต็ดครับก็เดินเครื่องแล้วนะครับเมื่อคว้ากองหลังในตำแหน่งโควต้าอาเซียนมาร่วมทีมนั่นก็คือยัสเปอร์ดีโฮมครับกองหลังทีมชาติฟิลิปปินส์วัย ยี่สิบแปด ปีจากสโมสรยอร์การ์เดนในออสเวนคานลีกสูงสุดของประเทศสวีเดนมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วนะครับซึ่งทางเมืองทองเนี่ยก็มอบสัญญายาวถึงสามปีนะครับบวกออปชั่นเพิ่มหลังจากที่เจ้าตัวทำผลงานได้โดดเด่นนะครับในศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ ให้กับทัพ ฟิลิปปินส์นะครับโดยกองหลังรายนี้ครับจะสวมหมายเลขสองในถิ่นธันเดอร์โดมสเตเดียมลุยศึกในเลกที่สองนะครับซึ่งการเดินหมากครั้งนี้ของเมืองทองยูไนเต็ดก็เป็นการเติมเต็มแนวรับให้แข็งแกร่งมากขึ้นเพราะว่าในส่วนของตัวหลักอย่างลูคัสโฮชาครับช่วงหลังก็มีการบาดเจ็บบ่อยนะครับแล้วก็ตัวตายตัวแทนอย่างชาติชายแสงดาวเองก็ ประสบการณ์ในลีกสูงสุดยังน้อยอยู่นะครับขณะที่ทางกองหลังอีกหนึ่งคนอย่าง สลิงคารพรหมสุภะก็ถูกปล่อยตัวไปให้กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี แล้วนอกจากนี้มาโก้บาเลนี่ครับก็ฟอร์มการเล่นยังไม่คงเส้นคงวาก็ถือว่าเป็นการกำจัดจุดอ่อนที่สำคัญของเมืองทองยูไนเต็ดด้วยนะครับเพื่อกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งในช่วงเลกที่สองนะครับส่วนเกมรุกของพวกเขานั้นดูดีอยู่แล้วนะครับก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าจะมีกองหน้าต่างชาติเข้ามาเสริมทัพอีกหรือเปล่านะครับซึ่งทางเยสเปอร์ดีโฮมครับก็ได้กล่าวหลังจากที่มีการแถลงข่าวแล้วก็มีการเปิดตัวถ่ายรูปกันนะครับว่าได้ติดตามฟุตบอลไทยมาพอสมควรนะครับถือว่าเป็นลีกที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งและมีนักเตะฝีเท้าดีมากมายนะครับการย้ายมาร่วมทีมอย่างเมืองทองยูไนเต็ดก็ถือว่ามีความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมและรู้สึกดีใจเป็นอย่างมากกับการท้าทายครั้งสำคัญครั้งนี้นะครับนอกจากนี้ก็ยังขอบคุณผู้บริหารนะครับที่เชื่อมั่นและทำให้ดีลนี้ประสบความสำเร็จต่อไปนะครับซึ่งเมืองทองยูไนเต็ดครับเลขสองจะประเดิมสนามบุกเยือนชลบุรี เอฟ ซี ครับวันที่เก้ามกราคมนี้ที่ชลบุรีสเตเดียม เอสเพลย์ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับส่วนข่าวสุดท้ายเนี่ยเป็นข่าวที่เรานำมาฝากกันนะครับสำหรับแฟนหนองบัวพิชยะครับพญาไก่ชนที่ต้องบอกว่าในช่วงเลขที่สองเนี่ยเสริมทัพอย่างหนักเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้ครับในช่วงเปิดฤดูกาลเลขแรกครับพวกเขาต้องเสียลีดอร์โคเฮนครับเพลย์เมเกอร์ ที่มีการบาดเจ็บหนักนะครับทำให้ต้องเสียโควต้าต่างชาติไปส่วนทางมาฮานรามานีครับกองกลางชาวอิหร่านก็ยังทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับทำให้ทีมมีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วดีลแรกที่ย้ายมาร่วมทีมนั่นก็คือบาลอสทาเดลี่นะครับกองหน้าแซมบ้าที่เคยคว้าดาวซัลโวสูงสุดของศึกบอลลีโวไทยลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมานะครับมาร่วมทีมซึ่งทางทาเดลี่ก็เดินทางไปถึงจังหวัดหนองบัวลำพูเพื่อเตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรใหม่ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับซึ่งพรุ่งนี้ครับหนองบัวพิชยะจะไม่ได้เปิดตัวเพียงแค่ทางทาเดลี่คนเดียวเท่านั้นครับเพราะว่าพวกเขามีเซอร์ไพรส์เตรียมที่จะเปิดตัวแนวรุกคนใหม่นั่นก็คือมามูดอิดนะครับกองหน้าทีมชาติปาเลสไตน์วัย ยี่สิบแปด ปีโดยอิดสามารถเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าเพลย์เมเกอร์หน้าต่ำนะครับรวมไปถึงปีกซ้ายแล้วก็ปีกขวาอีกด้วยนะครับดาวเตะรายนี้อายุเพียง ยี่สิบแปด ปีครับย้ายมาจากสโมสรอัลมูบาระครับแชมป์ฟุตบอล เอ เอฟ ซี ครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับนอกจากนี้ก็เคยมีประสบการณ์ลงเล่นในลีกของสวีเดนมาแล้วกับทีมนอตโคปิงถือว่าเป็นนักเตะที่น่าจับตามองอีกหนึ่งคนนะครับสำหรับการย้ายตัวครั้งนี้ของสโมสรหนองบัวพิชยะแล้วก็มามุดอิดนะครับส่วนโควต้าต่างชาติของหนองบัวพิชยะนะครับในช่วงเลขสองก็มีตัวโหดอย่างแฮมิลตันซูอาเรสนะครับเจ้าของ สถิติ สิบ ประตูในช่วงเลกแรกนะครับแล้วก็แอตอนตาราบาซี่นะครับแนวรับตัวแกร่งอีกหนึ่งคนส่วนอีกสองคน confirm แน่นอนก็คือบาลอสทาเดลี่นะครับแล้วก็มาห์มูด อิดส่วนฟอร์มการเล่นจะโหดร้ายขนาดไหนก็ต้องไปติดตามซึ่งก็ถือว่าเป็นการเสริมตัวที่น่าสนใจของพญาไก่ชนน้องใหม่ในศึกบอลลีโวไทยลีกฤดูกาลนี้นะครับเสริมตัวโหดแบบนี้โอกาสอยู่รอดในลีกสูงสุดมีสูงเลยทีเดียวนะครับนี่ก็เป็นข่าวเบาๆครับที่เรานำมาอัปเดตกันนะครับเป็นข่าวความเคลื่อนไหวของสโมสรในไทยลีกเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงเย็นนะครับก็จะมีข่าวสารความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลไทยโดยเฉพาะเรื่องในรั้วทัพช้างศึกอีกด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับ